ห้องน้ำมันห้องน้ำรวมเนาะแล้วออกมาในห้องน้ำไม่รู้เขาจัดยังไงมันอยู่ตรงสนามเทนนิสพอดี
อือหือ
อาบน้ำหรือว่าห้องชักโครกหรือว่าส้วมอะไรก็แล้วแต่ มึงระวังนะ เข้าห้องน้ำอ่ะแม่งบางทีเราไปคนเดียว
ครับ
ชักโครกห้องข้างๆแม่งดังอ่ะ
เออ
เออ แล้วไม่มีใครอ่ะ
สวัสดีครับ หากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับ ท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ สวัสดีครับผม โอ๊ค วี พี ครับ วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับที่หลายท่านนะครับคอมเมนต์ว่าพี่โอ๊คครับ ผมอยากให้พี่โอ๊คไปสัมภาษณ์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลคุณหมอนิติ วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยครับที่เคยทำงานแล้วหรือมีเรื่องลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้ระหว่างการทำงานนะครับผมอยู่กับท่านดรแพทย์หญิงจีรทัศน์ พงษ์ประดิษฐ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโอ๊ค
ขออนุญาตเรียกง่ายๆคุณหมอเอแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
นะครับคุณหมอเอคุณหมอเอพื้นเพเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนนครสวรรค์ค่ะ
เกิดที่นู่นเลย
เกิดที่นู่นเลยค่ะ
แล้วชีวิตวัยเด็กเติบมาโตมาในครอบครัวพื้นฐานยังไงฮะ
คือคุณพ่อเป็นทหารสิบสิบสิบเอกทหารนะคะก็เป็นจ่า จ่าสิบเอก
ครับ
ฝึกทหารแต่เนื่องจากที่ท่านเนี่ยรับราชการทหารอยู่ที่ตาคีนครสวรรค์นะคะท่านก็เลยย้ายไปเรื่อยตอนสุดท้ายเนี่ยย้ายไปอยู่ที่สัตหีบท่านก็เจอกับพวกแคมป์ทหารที่มาฝึกกอป้าโคไอ้คอปบ้าโกนะมาฝึกคอปบ้าโกเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยท่านก็เลยว่าเออเป็นทหารคงไม่พอเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเนาะลาออกก็เลยมาทำงานเป็น
ครับ
คนขายของมันจะมีคล้ายๆกับตู้ตู้สำหรับขายของฝรั่งให้คนฝรั่งทานนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่เหลือจากนั้นเนี่ยคุณพ่อก็ของเหลือบางทีก็เอามาให้เรากินก็เหมือนกับว่าตอนนั้นมันปี สองพันห้าร้อยสิบ เนาะแล้วก็เราก็เหมือนได้กิน เค เอฟ ซี อะตั้งแต่เด็กอะเราก็ชอบไก่ชอบอาหารฝรั่งชอบแฮมเบอร์เกอร์แล้วคุณพ่อก็จะแบบเปิดเพลงฝรั่งให้เราฟังอะตั้งแต่ บี จี Carpenter ABBA อะไรรุ่นนั้นนะคะเหมือนกับชีวิตเราเหมือนเราเป็นเด็กลูกครึ่งฝรั่งเลยเออค่ะ
ครับ อืม ซึมซับซึมซับมาโดยปริยายนะครับ
ซึมซับซึมซับค่ะค่ะแล้วก็วัฒนธรรมคุณพ่อก็จะพูด say hello good morning อะไรเงี้ยเขาจะสอนว่าภาษาเนี่ยมันทำให้เราอะเก่ง
ครับ
เมื่อไหร่เราเราคุยกับคนอื่นได้ภาษาอังกฤษเราก็จะเก่งก็มันก็เหมือนกับเราก็ได้ภาษามานิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ
แล้วการที่มาเป็นหมอเนี่ยครับมีใครเป็นไอดอลหรือครอบครัวบังคับให้เรียนสายนี้
คืออย่างนี้ค่ะคุณพ่อเนื่องจากท่านรับ ราชการทหารคือครอบครัวยากจนเนาะคุณแม่ก็ทำนาคุณพ่อก็เป็นทหารจนๆแล้วก็มาทำงานกับ พี เอ็กซ์ ฝรั่งก็เลยลาออกมาทำงานเสร็จแล้วคุณพ่อก็เป็น ไปซาอุรุ่นแรกรู้จักไหมคะซาอุรุ่นแรกเนี่ยที่เมียเมียอยู่บ้าน ขายนาขายอะไรส่ง
อ่าที่แอดคาราบาวแต่งเพลง
ใช่ค่ะส่งสามีไปซาอุแล้วแม่บ้านก็มีผัวใหม่กันหมด
ครับ อืม
แต่ด้วยความที่แม่เราเนี่ยไม่มีผัวใหม่เลี้ยงลูกสี่คนคุณพ่อมีลูกสี่คนก็มีมีมีพี่ชายมีคุณหมอแล้วก็มีน้องพิการอยู่คนหนึ่งนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆกับโปลิโอคือเดินไม่ได้
ครับ ครับ
แล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งนะคะก็เลยทำให้เอ่อเรามีจิตที่ว่าอยากช่วยคนทำไมเกิดมาแล้วมันทำไมจะต้องแบบเป็นพิการล่ะ
ครับ
หมอต้องเลี้ยงน้องด้วยเรียนไปด้วยแล้วคุณพ่อก็จะส่งเงินมาให้พวกเราใช้แต่มันก็กระเบียดกระเสียนอะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เราเราก็ไม่มีวีลแชร์เวลาไปไหนเราก็ต้องอุ้มน้องเข้าเข้าเอวอะ
ครับ
ไป ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยค่ะก็ทำว่า ฉันจะต้องรวยสมัยก่อนเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบ เนาะแล้วก็ประมาณสักสิบขวบก็พพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
เราเริ่มคิดแหละเราจะต้องเป็นหมอ เราจะต้องเป็นหมอเพื่อรวยที่สุดตอนนั้นจำได้ปะเด็กเก่งต้องเรียนวิทย์
ครับ ครับ
เด็กเรียนวิทย์ต้องเป็นหมอไม่งั้นผู้ชายสอบไม่ติดต้องเป็นวิศวะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเผื่อบางคนชอบชอบข้าราชการก็จะชอบไปสอบเตรียมใช่ไหมไปรวมเหล่า
ต้องบอกเมื่อก่อนค่านิยมสังคมไทยสมัยก่อนนะครับครอบครัวที่มีลูกชายเนี่ย หลักๆเลยนะฮะก็จะจะลูกฉันข่มลูกบ้านโน้นบ้านนี้อวดกันนะอวดกันในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
ใครมีลูกชายเป็นหมอ วิศวกรหรือสารวัตรอะไรประมาณนี้หรือในร้อยก็จะสามอาชีพเนี่ยครับนะหลักๆในยุคนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเราว่าเราจะต้องเรียนให้เก่งเราจะต้องสอบหมอให้ได้หนึ่งเราจะรวย
ครับ
สองน้องเราจะมีคนดูแลนะคะพ่อก็ยังทำงานอยู่เมืองนอกอยู่นะก็ช่วงที่เริ่มเรียนหมอเนี่ยค่ะปีหนึ่งเนี่ยพ่อย้ายจากซาอุไปอยู่อเมริกาแล้วแกก็จะไปทำงานตัดเย็บเสื้อผ้าเนาะแล้วก็ส่งเงินมาให้เราใช้เราก็เหมือนลูกคุณหนูอะคือเงินไม่อั้นอะ จัดฟัน ที่แรกที่เบลตรงเพลินจิตเนาะแพงมากคือใครที่จัดฟันแล้วไปเดินห้างเนี่ยเขาจะต้อนรับเราเหมือนไฮโซอะ
ครับ
เราก็เราก็เจอมาแหละนะแล้วก็เออเราได้บาร์บี้ตัวแรกของจังหวัดตอนนั้นก็คือพอย้ายจากพอคุณพ่อไปอยู่ต่างประเทศเราก็ย้ายกลับจังหวัดนครสวรรค์มาอยู่กับพี่น้องของคุณแม่ที่ทำนาอยู่ท่าตะโกนครสวรรค์เนาะ
ครับ
เออแล้วเสร็จแล้วคุณพ่อก็ซื้อตึกที่นครสวรรค์ข้างๆโรงแรมพิมานโฮเทลถ้าเผื่อใครเป็นคนนครสวรรค์จะรู้นะคะตรงนี้แหละค่ะก็เลยทำให้พ่อจะส่งแต่ของดีๆมาให้เราเราจะมีบาร์บี้ทั้งทั้งไทยแล้วก็ผิวสีเป็นเราเราคิดว่าเป็นคนแรกของหมู่บ้านของจังหวัดอะ
ครับ
แล้วก็ได้เล่นคาซิโออ่ะคาซิโอเครื่องเล่นคาซิโอ
อ่า
ค่ะแล้วก็ได้ Walkman
ครับ
แล้วหมอเนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบมีทีวีสีก่อนบ้านอื่นอะ
โอ้โห
พอพ่อแบบไม่รู้ว่าแกส่งมาได้เรื่อยๆอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าโอ้โหดีจังเลยดีจังเลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าภูมิใจภูมิใจที่เกิดมาเออมีพ่อดูแลแล้วก็เราได้สอบได้เอ่อที่นครสวรรค์ตอนอยู่โรงเรียนอยู่โรงเรียนชายเนาะถ้าเผื่อใครอยู่นครสวรรค์ก็จะทราบ
ครับ ครับ
เป็นม หกรุ่นสองโรงเรียนชายก็จะต้องสอบโควต้ามีโควต้ามชกับโควต้ามหิดลเราสอบติดมหิดลคือแพทย์ชนบทที่มหิดล อาจารย์ก็มาสัมภาษณ์ที่บ้านเลย
ครับ
เขาก็ถามว่าทำไมอยากเป็นหมอบอกหนูอยากช่วยเหลือน้องค่ะ
อืม
<laughs> น้องหนูพิการพออาจารย์เห็นให้คะแนนสงสาร
อ๋อ
รับเราเข้าเลย
<laughs>
<laughs> คือ
โห
ค่ะก็คืออันนั้นคือตั้งแต่ปียี่สิบแปดเนาะเพราะว่าเป็นจบม
ครับ
หกรุ่นสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดปรากฏว่าพออาจารย์เข้ารับเราก็นึกในใจว่าวิ พูดต้องมีสัจจะนะ
ครับ
เราต้องดูแลน้องเรานะทิ้งน้องไม่ได้นะบาปนะมึงอะไรเงี้ยก็คิดในใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เหมือนกันเราเข้าได้เพราะน้องอ่ะเพราะเขาเห็นใจน้องเรา
ค่ะเข้าได้พอน้องเขาเห็นใจน้องเราค่ะอะไรเงี้ยค่ะพอพอไปเรียนก็คือก็หมอก็จะมีปีหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
ปีหนึ่งก็ต้องเรียนที่คณะวิทย์รวมศาลายานครปฐมทีนี้เนี่ยศาลายานครปฐมเนี่ยมันเป็นวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยมหิดลพยายามนึกสภาพ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปีหนึ่งเราต้องมาเรียนที่นี่
ครับ
ตอนนั้นมีรถเมล์ที่จะวิ่งจากบางพลัดมาที่ศาลายานครปฐมเนี่ย สายหนึ่งสองหกเนาะก็จะต้องวิ่งมาแล้วเออ มันวิ่งแค่กลางวันอะกลางคืนไม่มีแหละจะออกไปไหนก็ไม่ได้
ครับ
พออยู่ในมหิดลศาลายาเขาก็เพิ่งมีเป็นดินลูกรังที่เขากำลังก่อสร้างมันก็จะมีแบบว่าพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ทีเนี้ย
ครับ
มันมีประเด็นแล้ว
อะไรฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือคนที่อยู่ศาลายาเนี่ยคือไฟจะดับบ่อย
ครับ
น้ำจะไม่ค่อยไหลเพราะมันเป็นบ้านนอกอะสมัยก่อนนะมันปีปีหลับตาแล้วนึกถึงสภาพปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดบ้านนอกอะเนาะแล้วก็มีต้นสน
อืม
ต้นสนเนี่ยสูงเท่าตึกสี่ชั้นอะ
โอ้โห
แล้วเป็นแถวสวยงามอะ
ครับ
กลางคืนอะมันจะวีดวีดวีดวิวอะไรเงี้ยลมต้นสนแล้วก็ลมแรงเพราะว่าตรงแถวนั้นมันเป็นทุ่งนา
ครับ ครับ
แต่นี่คือมหาวิทยาลัยที่ไปอยู่ในทุ่งนา แล้วกลางคืนมันก็น่ากลัว มันก็มีเรื่องเล่าเนาะเรื่องเล่ามีเยอะมาก
เอาเอาเลยฮะเล่ามาเลยครับ
เล่าไปกลัวกลัวจะกลัวกันหรือเปล่าคะ
ก็ก็ที่มาดูเนี่ยที่มาดูเนี่ยเพราะต้องการจะกลัวกันครับ
อ๋อเหรอ อันนี้ยังไม่ได้เป็นหมอเลยเนี่ย
ยังไม่ได้หมอเลยเอาขอฟังก่อนเลยฮะเอาเรื่องตื่นเต้นก่อน
คือคืออย่างนี้นะคะ มีเรื่องเล่ามานานและก่อนที่เราจะมาอยู่รุ่นพี่ต้องรับน้องเสมอ
ครับ
มันจะมีจำได้เนาะต้องมีรับน้องพอรับน้องปุ๊บกลางคืนเขาเรียกจะ night sport ก็คือจะต้องมีกอบกองไฟ
ครับ
แล้วก็มารับน้องเต้นระบำนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วรุ่นพี่ก็จะทำหน้าขรึมๆแล้วก็เล่าเหมือนเป็นอาจารย์อ่ะ
ครับ
พี่จะเตือน เวลาน้องอยู่หอพักเนี่ยนะ ระวังนิดนึง พวกเราระวังระวังเลยพี่ผีดุชิบหายผีดุมากเป็นไงพี่ผีที่ไหนอะ มึงรู้เปล่ามันมีเรื่องเล่าเว้ย สนามเทนนิสอะแล้วก็ชี้ไปคือกองไฟเราอะก็อยู่ใกล้ๆกับสนามเทนนิส
ครับ ครับ
แล้วก็หอพักแพทย์ก็อยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อาคารเรียนก็อยู่คือมันเป็นเวิ้งเดียวกันหมดอะ มึงเห็นตรงนั้นไหมสนามเทนนิสเห็นพี่ กลางคืนอะ มักจะได้ยินเสียงน็อกบอร์ดโดยที่ไม่มีคนอยู่ อ้าวเหรอทำไมอะก็เขาว่าไปตัดต้นโพไง ต้นใหญ่มากเลยเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นโพมึงไปตัดอะ
ครับ
เพื่อทำให้พื้นที่มันเรียบเป็นสนามเทนนิสอะ แล้วไม่รู้แม่งขอเปล่า
อืม
หลอกทุกรุ่น
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นสอง <laughs> คือมีรุ่นแรกรุ่นแรกโดนหลอกคือเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องอะหลอกจนแบบลาออกอะ
เออ ครับ ครับ
เราก็อ่ะเอาแล้วเว้ย ทุกคนก็จับมือกันแล้วเริ่มจับแต่ว่าพี่เขารับน้องก็จะมีสายสิญจน์นะเฮ้ยไม่เป็นไรแล้วกูมีสายสิญจน์พี่กันไว้ <laughs> ก็อย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกมีอีกมีอะไรพี่
ครับ
มึงระวังให้ดีนะ คือห้องน้ำมันห้องน้ำรวมเนาะแล้วออกมาเนี่ยห้องน้ำไม่รู้เขาจัดยังไงมันอยู่ตรงสนามเทนนิสพอดี
อือหือ
อาบน้ำหรือว่าห้องชักโครกหรือว่าส้วมอะไรก็แล้วแต่ มึงระวังนะ เข้าห้องน้ำอ่ะแม่งบางทีเราไปคนเดียว
ครับ
ชักโครกห้องข้างๆแม่งดังอ่ะ
เออ
เออ แล้วไม่มีใครอ่ะมึงเข้าใจป่ะมันมืดใช่ไหมเวลาเดินมันก็จะดังฟืดฟืดฟืดใช่ไหม
ครับ
มึงเดินไปคนเดียวมึงปวดขี้มึงไปข้างล่างชักโครกกรอกกรอกไม่มีคนเปิดปิดประตู
เออ
ใช่ป่ะมืดมันต้องเปิดปิดประตูปึ้งปึ้งใช่ป่ะ
ครับ
ระวัง
อันนี้คือลูกพี่รุ่นพี่ปั่นไว้ก่อนโดนไม่โดนยังไม่รู้
ปั่น ปั่นยังไม่รู้ยังไม่รู้เขาบอกมันเป็นเรื่องจริงมีคนเล่าให้ฟังเขาก็เตือนเราไง
ปั่นไว้ก่อนครับ ครับ ครับ
อ้าวแล้วพี่ทำไงมึงจะไปไหนมึงต้องชวนเพื่อนไปด้วย
อืม
อะไรเงี้ยก็คือให้ป้องกันตัวไว้เพราะว่ามันมีเรื่องจริงมีคนลาออกแล้ว
ครับ
อ่าอีกเรื่องนึงพอมึงอึเสร็จนะมึงออกมาล้างมือนะมึงจะเห็นคนข้างๆมึงอะล้างด้วย
<laughs> อ๋อเรากำลังเรากำลังนี่เลยจ้อไออ่างข้างๆก็จ้อแล้วก็ใครเอ่ย
แต่แต่ ไม่มองมึงอย่าไปมองมัน
แต่มันเห็นเลยแต่มันเห็นเลย
มึงมึงมองกระจกมึงมองกระจก
ด้วยหาง โอ้โหยิ่งหนักเลยนะมองกระจก
มันไม่มีหน้า
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยกูจะกล้าปวดเยี่ยวปวดขี้ไหมเนี่ยกลางคืนเนี่ย
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
ปั่นปั่นซะโอ้โหรุ่นน้อง
แล้วตอนนั้นมันก็คือปุ๊บไฟดับ
เหรอ
กองไฟดับ
เฮ้ย
จริง
แล้วมันดับได้ไงกองไฟมันฟืน
ไม่โมไปถามรุ่น <laughs> รุ่นสองแปดได้
โอ้โห
กลัวกลัวแบบกรีดกันกรีดกันอ่ะกลัว
เดี๋ยวนะกองไฟที่เป็นฟืนสุ่มๆสุ่มๆเนี่ยมันใหญ่นะ
กองไฟที่อ่าใช่ใช่ค่ะมันดับ
โอ้โห
มันคงมอดพอดี <laughs> ลืมดู ไม่รู้จริงๆดับ
เออ
แล้วไฟไฟที่มันมีอย่างเงี้ยคือเขาก็คือทางเดินเนาะมันก็มีไฟไฟกระดับพรึบ
ครับ เออโห
มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยบอกเฮ้ยสงสัยจะจริงว่ะอะไรเงี้ยนะก็คือทำให้เราไม่กล้าเข้าห้องน้ำกลางคืนมาหลายคืนเนาะไม่ไหวอะ่ะแล้วปรากฏว่าช่วงที่อยู่อะค่ะเราก็จะมาทำการบ้านกันหรืออะไรเงี้ยนะมันจะเป็นเตียงสองชั้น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 ห้องนึงจะมีสี่
ครับ ครับ ครับ
ก็คือนี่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 ใช่ไหมคะประเด็นก็คือห้องทุกห้องเนี่ยของเพื่อนเราที่เราอยู่ด้วยเนี่ยมันติดกับสนามเทนนิสอีกแล้ว
อือหือ
สนามเทนนิสมันอยู่ซ้ายมือ
ติดกับจุดที่มี story
ใช่
อืม
แล้วเราก็ทำการบ้านกันก็คุยกันเฮ้ยอย่างนั้นอาจารย์ว่าไงวะนี่ไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่ๆก็ได้ยินเสียงน็อกบอร์ด ป๊อก ป๊อก ป๊อกคือหมอเอได้ยินก่อน
ครับ
เฮ้ย พี่แป้น
อืมปิดมันปิดมาอยู่ครับ
พี่แป้น แป้นเสียงอะไรอ่ะ พี่แป้นบอกไม่ได้ยินอีหนู หนูบอกไม่ได้ยิน อีนุช ยิน พี่จูนได้ยิน
อ้าวชิบหายมีเพื่อนได้ยินละ
ได้ยินได้ยินกันสองคนหลอกกันสองคนเลยอะ
เออ
เฮ้ยพี่เสียงน็อกเทนนิสว่ะเฮ้ยดูดิเฮ้ยสนามปิดไฟก็คือตอนตอนตอนหัวค่ำเหมือน
คือเสียงคนวอร์มป๊อกเนี่ย
ตอกตอก
ป๊อกเนี่ยวอร์มเงี้ย
คือน็อกบอร์ดอะตอกตอก
เอออ๋อตีเลยตีเข้ากำแพงก็เด้งกลับเลย
ตอกตีไง ตีเออได้ไงเหมือนเราน็อกอะเราเราตีน็อกเหมือน
โห เออเออ ครับครับ
เล่นสควอตอะเนาะ
ครับ
ตอกตอก หูยกี้คุมเฮ้ยนอนนอนนอนอีสองคนไม่ได้ยินแต่เราสองคนได้ยินเหมือนกับเรา เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืมแต่แต่แต่มันก็อันนี้นะฮะ ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยเราจะว่าเราคนเดียวอันนี้โชคดีที่มีอีกคนมั่งได้ยิน
เราเพี้ยน มี มี
โชคดีมาก
จริงๆอะหมอชอบอ่านนิยายผีชอบฟังหนังผีมานานแล้ว
ครับ
เคยมีคนบอกว่า ผีมันก็อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ
ครับ
แต่ สื่อไม่รู้เขาจะสื่อกับเราได้หรือไม่ได้แต่เขาก็เดินเนี่ยโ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 ยถ้าเผื่อใครดูอยู่นะคะลองดูลองดูเขาก็อยู่ข้างๆเราแหละสวัสดีค่ะเขาก็คือเพื่อนร่วมโลกเรานั่นแหละ
ครับ ครับ
แต่เขาอยากสื่อให้เรารู้ เขาอยากสื่อให้เรารู้เราต้องรับ อันนี้มี sixth sense
ครับ
แล้วก็จริงๆมีเรื่องอย่างเงี้ยมานานแล้ว sixth sense เนี่ย
ครับ
ในที่สุดนะมีหมอดูเขาบอกว่าหมอมีเส้นเส้น sixth sense ตรงเนี้ยดวงตาตรงเนี้ย
ครับ
เออก็จะมีเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเรารู้แต่ว่าเพื่อนอีกคนก็รู้เพื่อนก็บอกชอบรู้เรื่องอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีก็มีผีอำ
ครับ
รู้เนาะผีอำอ่ะ
โดนเคยโดน
เคยโดนใช่ไหมอ่ะเจอเป็นหนึ่งดอกกรีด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 แล้วก็เลย หลับกันคือเหนื่อยอ่ะต้องทำการบ้านอ่ะแล้วก็บอก คือก่อนนั่นก็สัพเพสัตตาเวลาหนตุอัพยาปชาหนตุอนิคาหนตุสุขีอัตนางปริหารันตุ ไม่หายหรอกเสียงก็ยังดังอยู่ดังพี่ดังพี่หนูกลัวจังเลยคืนนี้ก็คือไม่เข้าห้องน้ำอ่ะ
เออ แล้วไอ้ที่ไม่ได้ยินมันก็ไม่ได้ยินอยู่นั่นแหละเออ
ไม่ได้ยินค่ะเขาบอกไม่ได้ยิน
เพราะถ้ามันขวดเข้ากำแพงแล้วเด้งกลับแต่มันดังมากนะ
ใช่ค่ะ
มันกังวานป้องป้องป้องนะ
ใช่ ใช่เขาจะมาหาเคยมีคนผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเผื่อเขามาหาพวกนี้ต้องไปทำบุญให้เขามาขอส่วนบุญต้อง
เออจะมีโชคมีลาภอยู่บางทีนะ
ใช่ใช่ต้องกวดแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะก็คือคุณพ่อก็อยู่เมืองนอกแม่ก็เลี้ยงลูกก็ไม่มีใครสอนด้วยว่าเออนี่ต้องสวดมนต์นะต้องอุทิศส่วนกุศลนะแต่ว่าเราสวดมนต์ได้นิดหน่อยก็สัพเพสัตตาอย่างเดียวชีวิตสัพเพสัตตาอย่างเดียวช่วยได้
เราก็เป็นวัยเรียนนะเนาะ ครับ เรื่องที่รุ่นพี่เล่าเรื่องแรกเอาตรงนะ
ใช่
เราเจอแล้ว
ใช่ใช่
เรื่องสองห้องน้ำได้มีโอกาสไปใช้บริการสักครั้งไหม
ห้องน้ำไม่ไปใช้แต่ไม่เจอเลยแต่เพื่อนเจอเพื่อนเจอ
ไม่เจอ เพื่อนเจออะไรเพื่อนเจออะไรเล่าหน่อย
เพื่อนเจอก็คือบอกว่าเพื่อนบอกเข้าไปแล้วได้ยินเสียงนั่งข้างๆ
โอ้เหมือนที่บอกเลย
แล้วก็คือมันก็มองขาได้ขาไม่มีกรีดวิ่งหอคือคืนนั้นอะทั้งคืนอะที่หอพักไม่มีใครได้นอน
โอ้โห จะก้มไปทำไมเนี่ย
ก็เขาบอก <laughs> ไม่รู้เธอว่าเขานั่งยังไงอะเขานั่งยองๆเหรอ
โอ้โห ไม่ใช่ก็สมมติเรานั่งอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาข้างๆเนี่ยเป็นผมเหรอ ยังไม่ต้องเช็ดหรอกออกไป
ไม่ต้องดูที่สุดไง
หยิบหยิบทิชชู่ออกไปก่อนเลย
มันได้ยินเสียงชักโครกอะนานแล้วไม่ออกสักทีเราออกเราก็ก้มเข้าไปดูอะไม่มีขา
โอ้โหยังจะกล้าก้มเข้าไปอันนี้เพื่อนใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนค่ะก็กรีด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 กันคือคืนนั้นอะหอพัก
โอ้โห
ตื่นกันหมดเปิดไฟพุบพับพุบพับพับพับเพราะว่าอาจารย์หอบอกให้ปิดไฟให้ประหยัด
อืม ครับ
คือกูไม่นอนกันสวดมนต์ก็เลยบอกว่าโอ้ยไม่ไม่ไม่เข้าห้องน้ำอีกแล้วนะอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอีกวันหนึ่ง ห้องเดิม
ครับ
ดิฉันอยู่ข้างล่าง คือไอเนี้ยฝั่งเนี้ยเตียงสองอีนี่ก็นั่งอ่ะนอนอ่านหนังสือชอบนอนอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งมายิ้มมาสามสี่ตัว
ฮะ
กรี๊ดก็บอกว่า
อะไรมายิ้มฮะอะไรมายิ้มเป็นหน้าคนเนี่ยนะ
เป็นหน้าคนแต่ว่ามันหน้าเละอะมันมันดูไม่ออกอะมันมืดอะมันมืดอะแล้วเราก็
อืม แต่ดูอะดูออกว่าเขามายิ้ม
ใช่ก็เลยแบบ ไม่เอาก็คือขอย้ายห้องเลยขอย้ายห้องก็ก็ได้ไปอยู่เพื่อนก็คือบอกเหตุผลทุกอย่างกับอาจารย์ประจำหอว่าหนูไม่อยู่ผีดุชิบหายเลยอยู่เตียงนู้นแล้วก็แต่ตอนนั้นอ่ะก็คือกลัวผีมากแล้วคิดว่ามันคือผีแหละแต่ในใจก็คิดว่าคืนนี้เรานอนดึกเราไม่ได้หลับได้นอนเราคงแบบฝันหรือเปล่าละเมอหรือเปล่าหรือว่า
ครับ ครับ
คิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่คิดว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยหลังจากที่เจอมาหลายๆครั้งใช่
อืม
<laughs> หุยสามตัว
ครับ
ก็ก็ค่อยโผล่หน้ามาจ้าเอ๋แบบหมายเหมือนกับอ่านหนังสือเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้พูดแต่ว่าเป็นผีโผล่มาแล้วเรากรี๊ดลั่นแล้วห้องนั้นก็ไม่ได้นอนแล้วเราก็หนีออกจากห้องนี้ไปอยู่ห้องอื่นก็ย้ายไปอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเลยนั่นอันนั้นคือปีหนึ่ง
อืม ครับครับ อืม ปีหนึ่งโอ้โหนี่ปีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เพื่อนๆครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นความเชื่อและประสบการณ์ส่วนบุคคลนะครับก็เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็มาตามคำคอมเมนต์จริงๆวันนี้ผมต้องการจะพูดคุยกับคุณหมอเอเนี่ยเรื่องการระลึกชาตินะครับแต่ตอนนี้มาถึงปีหนึ่งแล้วอ่ะผมอยากจะไปทีละ step นะฮะจากนั้นปีสองปีสามเป็นไงครับเจออะไรบ้าง
ค่ะ อ่ะ พอปรากฏว่า คือเราก็อยู่บนห้องเราแหละแล้วเวลาปวดฉี่เราก็ต้องลงมาข้างล่างก็คือเราก็ล้างเอี่ยมอะไรหมดเรียบร้อยละวันนี้ผ่าศพเรียบร้อยอาจารย์ใหญ่อะไรเรียบร้อยพอมาถึงบะห้องแล้วก็ตีสองปวดฉี่ก็ลงมา กิน
เฮ้ยกลิ่นตามมา ชิบหายแล้ว
อาจารย์อาจารย์
อืม
อาจารย์หนูขอโทษหนูไม่รู้ทำอะไรผิดหนูอาจจะกินขนมหกโดนอาจารย์หรือเปล่า
ครับขอฝากรายการเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี รายการที่จะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศดำเนินรายการโดย โอ๊ค วี พี เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตามและรับชมได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและช่วยแชร์รายการใหม่ของผมเที่ยวรอบโลกกับ โอ๊ค วี พี ด้วยนะครับ สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี พี นะครับ